มาชมครับเกมที่1กิ๊กพิษณุโลกเปิดเกมนี่ไม่ต้องขยับเหลืองนะเปิดแบบเทคเดียวเลยนะครับแล้วเปิดดีด้วยครับ ขนมปัง7หลักนะครับ เห็นไหมลูกซ้ายสุดไม่น่าเห็นนะ โฟนแชมป์ครับรายการนี้โฟนชนะไผ่สากลไป5-4 เฟรม อย่างเงี้ยก็ฟาวก็เสียแค่แต้มนะครับ7แต้ม ไม่เสียกา อ๋อขยับลองไปแล้วเหรอ เอาเปิด2ทีแล้วขาวมงไหมกิ๊กก็มงไปครับได้กับน้ำตาลอีกทีไหมเนี่ย ขาวเปลี่ยนถ้าขาวเปลี่ยนเองฟาวเองเสียกานะครับถ้าแก้สนุกไม่เสียนะ
เอาโปรจะมาพากเหรอโปรมาพากหน่อยนะ
โอ้ไม่ดีแล้ว
อะไรนะ
มาพากหน่อยไหม ลองเสียงแชมป์หน่อย
ใจเย็น
ขาวไปใกล้ชิ่ง
เร็วดีกว่าครับ
เอารูปอ่ะ
เปล่าครับพี่หาเก้าอี้ครับ
เอารูปอ่ะ
บางกว่านะครับ
นั่งไหนนั่งไหน
นั่งไงเอาไปให้พี่แมนครับ
อ้าวไป
ไม่เอาเก้าอี้สูงครับ
เก้าอี้สูงต้องขอเด็ก
ใช่ครับ
ตัวสูง
ไม่เป็นไร
เยอะมาก
ชนะ8เกมคือชนะเลยไม่ใช่ครับ
เก้าอี้สูง ที่อ้วนนั่ง
เขาไม่ได้เล่นเป็นเกมแบบแข่งขันอย่างนั้นครับไม่ใช่8ใน15ครับคนละอย่างกันครับ
ที่ขอเก้าอี้ให้นักกีฬา
ได้ครับ
ได้
ไหน
ต้นหน่อย
เอารูปเลยไหม
ครับพี่
เอารูปเลยไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยวรอพี่ก่อนก็ได้ครับพี่
รูปละร้อยรูปละร้อย
แหม
แชมป์นะแชมป์
แชมป์ แชมป์ต้องมีรูปละร้อย
แต้มมีผลกับกายังไงครับ มีผลกับกาครับคะแนน ชนะแต้มในเกมนั้นๆก็ได้ไป300คะแนนนี่ครับกามีค่ากาละ100คะแนนนะ นับแต้มเหมือนแข่งขันนะครับ7เม็ด7แต้มครับไม่ใช่7เม็ด ก็แมนไม่แก้สนุกนะครับเมื่อสักครู่ กาต้องตกสีตามหลุมนะครับถึงจะได้กาหรือว่าคู่ต่อสู้ฟาวเองนะ ขาวฟาวเองเช่นแทงกระโดดขาวเปลี่ยนแทงมิสอย่างเงี้ย
เมื่อวานไม่มีแต่ลูกนี่
ก็เราก็จะได้กาเลย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร นะครับ มาเลย
สมมุติเราตบแดงไปได้1แต้มเราแทงดำแล้วขาวเปลี่ยนเราเสีย7แต้ม2กาเท่ากับไม้นั้นคู่ต่อสู้ก็ได้ไป6แต้ม2กานะ ตบสีกาได้กี่แต้ม มาถามใกล้ๆนี่มา อุ้ยแมน1ทางเท่ากับ1เม็ดไม่มีเม็ดนะครับไม่มีเม็ดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ1กาคือ100คะแนนเดี๋ยวจบแต่ละเกมแล้วจะมีคะแนนขึ้นนะ เนี่ยดำทุกหลุมนะครับทุกหลุมมีค่าเท่ากับ2กานะดำ บาโฆษณาเต็มจอไปหมด ก็อยู่ได้ด้วยโฆษณาพวกนี้อย่าตินักเลยครับเลิกเถอะไอ้ประเภทดูก็ ดูแล้วติเนี่ย
8-2
เป็นลูกคุณกิติหรือไงฮะ
9-2
โฆษณามันไม่ได้ไปบังโต๊ะอะไรเลยนะก็ยังจะมาบ่นนะ ไม่ได้หัวร้อนหรอกผมก็งงมันจะติอะไรกันนักหนาวะ
16-4
หลุมยาวเลยครับยังอยู่กับดำแม่บางกว่านิดเดียวครับกิ๊กเนี่ยกิ๊กตบไป2ดำนะครับดำมีค่า ลูกละ2กาได้ไป2ดำก็ได้ไป4กานะครับ
เออฝั่ง ร้านความเมดีก็เหยคู่นั่น
บางกว่า ได้โอกาสอีกครั้งครับกิ๊ก ถ้าเราบอกเห็นเราขอแทงเองโดนได้ 7แต้มกาครับแต่ถ้าเป็นสี2กาก็ได้2กาไป การ1กามีค่า100คะแนนนะครับสมมติจบเกมอย่างเงี้ยกิ๊กจะมี700คะแนนครับชนะแต้มแล้วก็มี4กา
1 แต้ม
นี่ไปสะกิดชมพูลงเหรอเนี่ย เกมแรกนี่หวดไปแล้ว3ดำนะนี่ผมว่ามีสิทธิ์ดำล้วนๆเลยนะลูกยืนอย่างเงี้ย โต๊ะนี้เหรอ 3.2 นะครับ สีเหลืองคือกาที่ได้ใช่ครับสีทองตรงกลางนะ กิ๊กเลือกไปตั้งที่น้ำเงินนะครับเพราะว่าตั้งดำขาวมันจะใกล้ชิ่งนะครับลูกเมื่อสักครู่ ถอยเกินไปนิดนึง
ไม่ใช่5 แต้ม2 28 แต้ม3
หมู่สอสมโพธิประสบการณ์มันต่างกันคิดเข้าแชมป์6แดงปี6แสงโสม แมนเขาก็เล่นระดับโลกมาแล้วนะครับ
22 แต้ม 5 กา
เคยไปเล่นในโปร
เป็น
มาแล้วนะเคยเป็นโปร
45แต้ม 9 กา
อันดับดีที่สุดอันดับ67นะแมน แต้มนี้ขาดไปแล้วนะ
1 แต้ม
ถ้าลูกเห็นเราแทงโดนก็ไม่ได้อะไรนะแทงผิดก็เสีย7แต้มกาครับ ขาวตีเส้นขึ้นมาแมน สวยครับน้ำหนักยังไง
4-1
1กามีค่า100คะแนนครับ หนาทันทีจบยังไงตายหลุมกาอีกไหมตายหลุมกานะครับเขียว 2หลุมนี้ครับ2หลุมล่างนี้
แต้ม 2 9 แต้ม 7 กา 3-1
แต้มขาด
1 กาแต้มขาด
นี่เก็บกาอย่างเดียวแล้วนะครับ
2 กา
ได้ 2 แต้ม 1 ยิ่งมี17 แต้ม 4 กา
3 กา
ไทยดำ12 กา 1,500 คะแนนเลยนะ12 กา 1,200 ชนะแต้มอีก300อ้าวกิ๊กหลุดดำ มีอยู่10 กานะครับ10 กาคือ 1,000 คะแนนนะ ชนะแต้มชนะอยู่แล้วได้อีก300จาก 1,100 หรือ 1,500 แล้วครับดำสุดท้ายมีค่า400นะถ้าแต้มขาดไปแล้ว ถ้าแต้มยังไม่ขาดมีค่า 1,000 เลยนะ ไปกลับนี่ สีอะไรหลุมไหนบ้างดำทุกหลุม2 กาเหลืองทุกหลุม1 กานะครับเขียวก็ใกล้หลุมตัวเองนะหลุมล่าง2หลุมนะ
เอาครับ
1 กาน้ำตาลหลุมกลาง2 กาน้ำเงินหลุมกลาง1 กาชมพูหลุมดำนี่ครับ หลุมบนนะ
ลูกที่ใส่
ชมพู1 กา
ยิงยาว เอาลูกนี้ก่อนนะลูกนี้ ลูก
คู่นี้ขนมปัง7หลักครับ7หลัก สนุกกามีอีกทีไหมมีครับ
มันเสียเจ็บ ที่แบบ
ได้ดำเน่งๆไม่ลง ฮะ ถ้างั้น12 กาไปแล้วนะ โอกาส2 ครั้ง
มันมีแต่ตั้งอีก20
บางกว่าคนละทีครับโอ้โหของกิ๊กได้เน่งๆครับโอกาสครั้งที่3นะครับดำของกิ๊กนี่
เดี๋ยวมันต้องย้อนไปดู ไป
ตอนนี้10 กาครับ10 กา ออกไม่เต็มคิวนะกิ๊ก
ที่เราไปแต่งเพื่อนตรงนี้ รู้ไป
แต่แบงค์ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้วครับไม่ได้เรียนนะครับ
สว่างเลย
แขกดำชุดเดียวแล้วเลิกไม่ได้ <laughs> เมียตามทันทีนะ
มันเป็นสี
โฟนกับกิ๊กเท่าๆพรุ่งนี้ครับ เขาปีผูกนะครับกับแมนไฟหนึ่งแล้วกับโฟนไฟหนึ่งนะ 12 กาครับเกมแรกก็เป็นกิ๊กนะ ขึ้นนำไปก่อน ชนะแต้มได้300คะแนนนะครับไม่ว่าจะชนะกี่แต้มนะได้300ได้อีกแล้วก็มีอีก12กา สกอร์รวม 1,500 คะแนนนะครับเมื่อผ่านไป1เกมนะครับ